สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ฝั่งลาว ด้านนี้คือฝั่งไทยนะครับ
ฝั่งด้านนู้นเป็นฝั่งไทยแล้วฝั่งนี้คือฝั่งลาวนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนจะกลับนะคะแบมกับพี่นัทนะคะ ก็จะเอาคลิปต้นไม้ใหญ่ ๆนะคะ ของประเทศลาวไปฝากคุณผู้ชมนะคะ
ใช่ครับ
นี่เลยค่ะต้นใหญ่มากๆนะคะ
โอ้โหใหญ่มากๆเลยนะครับ
ตรงโซนนี้คือจะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยพี่นัทถ่ายรูปให้แบบกับต้นไม้ใหญ่ๆกว้างๆค่ะตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าแล้วเขาห้ามห้ามเอ่อกลับหมายถึงว่า ถ้าเรากลับหลังสี่โมงครึ่งเราก็กลับไม่ได้แล้วเพราะเขาปิดด่าน
เขาปิดด่านนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวเรารีบกลับดีกว่า
ไปดีกว่า
พี่นัทเก็บภาพต้นไม้ใหญ่หน่อย
<laughs> ได้ค่ะเนี่ยครับผมก็คือบรรยากาศนะครับ
เนี่ยค่ะสวยๆเลย
ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ บรรยากาศของต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ
ใช่
นานาชนิดเลย
ตรงนี้ก็ใหญ่
ตรงไหนคะ
มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมตรงนี้ก็ใหญ่ตรงนี้ก็ใหญ่
ว้าว มีต้นฉำฉานะครับโอ้โหดูนะครับ
คือแถวนี้มีแต่ต้นใหญ่ๆใหญ่มากเลยนะ
กิ่งก้านสาขาเขาใหญ่มากเลยนะครับผม
เอาพี่นัทถ่ายแบบไปฝั่งไทยหน่อย
ไปค่ะ
แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ที่แบบสังเกตตรงนี้นะคะคุณผู้ชม คือตรงนี้เขาเรียกว่าดงกลางเมืองนะคะ
ดงกลางเมืองนะครับ
ซึ่งจะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ มากๆ
ใช่ครับผม
ใหญ่แบบอึ้งแล้วก็แผ่จากเขาเรียกอะไรแผ่รากอะ
เนี่ยครับโอ้โหดูรากเขาสิครับผมใหญ่มากๆเลยนะครับ
เนาะ ตอนนี้ใหญ่มากใช่
นี่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้ พี่นัทถ่ายแล้วมันจะนั่งนะคะมันต้องแหงนขึ้นไปเลยนะ
นี่ครับ ใหญ่มากๆเลยเดี๋ยวถ่ายให้รูปให้น้องแหม่มสักนิดนึงนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากๆขออนุญาตนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ แบบ แผ่มากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวมันถ่ายนะเพราะ เพื่อถ่ายเก็บภาพสวยๆเฉพาะต้นไม้ก็ใหญ่มาก คือเขาเรียกว่าอะไรบานอะบานมากๆเลย
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมาขอยืมแป๊บหนึ่งจ้ะอ่ะ
นี่ครับ ต้นไม้นะครับ ใหญ่มากเลยครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าดงกลางเมืองนะครับผม ก็ ร่มเย็นมากๆ ได้ไม้ใหญ่มากๆแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับ
ค่ะ สาธุค่ะ พี่นัทคะ นะเราขอเข้ามา
อ่า
ค่ะ เราขอเข้ามา
มา เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันแล้วนะครับ
กลับแล้วค่ะตอนนี้
กลับแล้วค่ะ
<laughs> โอ้ค่ะโอเคพร้อมแล้วค่ะ กลับแล้ว
<laughs>
จ้ะ ไปถ่ายต้นไม้ใหญ่ก่อนค่ะ
ต้นไม้เบ้อเร่อเลยครับข้างใน
แต่ว่ายุงก็เยอะ
ยุงเยอะเหมือนกัน
ต้นไม้ใหญ่แต่ว่ายุงเยอะเลยค่ะ
<laughs> ต้นไม้ใหญ่มี เขาเรียกว่าดงกลางเมืองใช่ไหมครับดงกลางเมืองเป็น
ดงกลางเมือง
ตรงนี้เป็นเมืองเก่าใช่ไหมครับ
เก่า
เมืองเก่า
อุ๊ยพี่นัทไม่ได้ถ่ายรูปตรงนั้นในเมืองเก่าไว้อะ
ไม่เดี๋ยวถ่ายแล้วครับ
เหรอเป็นเมืองเก่าใช่ไหมคะตรงนี้
อ่ามันเป็นเมืองเก่าตัวนี้มันเป็นหลักบ้านหลักเมืองเลยตัวนี้
อืม โอ
ว้ายหลักบ้านหลักเมือง
้ไทย
หลักบ้านหลักเมือง
ชัยบุรีนะครับ
ก็จึงเรียกตรงกลางเมือง
อ๋อครับครับ ตอนนี้เราเดินทางกลับแล้วนะครับ สาธุครับ